สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ 3 กระทรวงผนึกกำลังจัดเสวนาวัคซีนเด็ก เติมภูมิคุ้มกันมั่นใจเปิดเรียนออนไซต์ พร้อมใช้แผนเผชิญเหตุทุกสถานการณ์ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดงานเสวนาวัคซีนเด็ก เติมภูมิคุ้มกันมั่นใจเปิดเรียนออนไซต์ พร้อมใช้แผนเผชิญเหตุทุกสถานการณ์ ภายใต้ความร่วมมือของ 3 กระทรวง ได้แก่ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงมหาดไทย โดยมีผู้ร่วมเสวนาดังนี้ ดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ นายกสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทย ดร.อัมพรพินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ นายแพทย์สราวุธบุญสุข รองอธิบดีกรมอนามัย และนายแพทย์กำธรมาลาธรรม นายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าขณะนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการฉีดวัคซีนในเข็มแรกไปแล้ว 99% ที่เหลือจะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัว และฉีดเข็มที่ 2 ไปแล้ว 80-90% ในส่วนของเด็ก 12-18 ปีที่มีการจัดให้ฉีดวัคซีนนั้น ได้ดำเนินการฉีดเข็มที่ 2 ไปแล้วกว่า 80% อย่างไรก็ตาม การจะเปิดเรียนแบบออนไซต์ จะต้องดำเนินการตามมาตรการของจังหวัดและมาตรการ 667 ของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด
ครูได้รับการฉีดวัคซีนณขณะนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย เข็มแรกเนี่ยกว่า 99% แล้วยกเว้นเฉพาะกลุ่มคนที่มีเป็นโรคที่อาจจะไม่สามารถที่จะฉีดได้เท่านั้นเองนะคะในเข็มที่2เนี่ยก็เกือบจะ 80-90% แล้วนะคะพูดง่ายว่าเราได้เร่งให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ 12-18 ปีตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมานะคะเราก็ได้รับ ความร่วมมือแล้วก็ประสานงานมาโดยตลอดตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดว่าเป้าหมายของเราคือว่าภายใต้สถานการณ์อย่างนี้เราจะให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าถึงการเรียนรู้อย่างไรเพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขถือว่าเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญแล้วก็ได้ร่วมมือกับกระทรวงมาโดยตลอดนะคะในการที่จะ ทำให้สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นมาตรการว่าไม่ว่าหลังจากในเรื่องของการฉีดวัคซีนก็ดีในมาตรการ 667 ว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนแล้วเนี่ยแต่มาตรการ Mass Social Distancing เนี่ยก็ยังเป็นมาตรการที่มีความสำคัญ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยเด็กคุณครูก็ได้รับการฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่2แล้วนะคะแต่บางที่ก็เป็นเริ่มเป็นเข็มที่3แล้วเด็ก 12-18 ปีนะคะเข็มที่2เนี่ยก็ไปกว่า 80% แล้วนะคะซึ่งขณะนี้นะคะเราก็เร่งนะคะโดยที่ ขณะนี้ก็มีวัคซีนนะคะ 5-11 ซึ่งกำลังวันนี้ทางคุณหมอนะคะท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านมาด้วยตัวเองเลยนะคะซึ่งท่านก็คงจะมาให้ความมั่นใจกับทุกท่านว่าความปลอดภัยอยู่ตรงไหนอาจจะมีทางเลือกอะไรให้กับเด็กๆกับผู้ปกครองหรือไม่นะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ความมั่นใจว่าในหลายๆพื้นที่นะคะภายใต้การเปิดโรงเรียนที่ผ่านมานั้นเนี่ยจะทราบว่าในหลายพื้นที่เนี่ยก็คงมีความกังวล นะคะแล้วก็เราให้การเปิดโรงเรียนก่อนที่โรงเรียนจะมีการเปิดโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนต้องทำ โควิดไทย Stop COVID Plus เนี่ยนะคะหรือมีมาตรการต่างๆก่อนที่จะเปิดได้เนี่ยก็ต้องผ่านมาตรการของจังหวัดของคณะกรรมการติดต่อโรคจังหวัดนะคะเพราะนั้นจะต้องทำให้ท่านผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งโรงเรียนได้มีความเชื่อมั่นมั่งว่าไม่ใช่ว่าใครจะเปิดก็สามารถเปิดได้แต่ต้องผ่านมาตรการของจังหวัดอย่างโดยเคร่งครัดและแม้กระทั่งเปิดแล้วก็จะต้องมีมาตรการ 667 นะคะตลอดจนวัคซีนซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสามารถทำให้เปิดโรงเรียนได้นะคะ
ล้างมือ
ดร.สุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าจากการสำรวจจำนวนนักเรียนที่ประสงค์ฉีดวัคซีนช่วงอายุระหว่าง 5-11 ปีซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 2 กุมภาพันธ์มีจำนวนนักเรียนทั้งประเทศ 5,381,431 คนมีการสำรวจแล้วณปัจจุบันจำนวน 4,185,000 คนจาก 61 จังหวัดหรือ 80% มีความประสงค์ 2,570,000 คน เฉลี่ย 61.4% ซึ่งข้อมูลนี้ยังไม่ครบถ้วนเพราะศึกษาธิการจังหวัดอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลและปัจจุบันหลายจังหวัดได้มีการเริ่มฉีดวัคซีนไปแล้ว
ปัจจุบันสำรวจไปแล้วเมื่อกี้บอกเอามาขวาละมุมขวาล่างนะครับ จำนวนที่สำรวจไปแล้วก็คือ 4,185,000 คน มีน้องๆที่ ท่านผู้ปกครองอยากให้ฉีด 2,570,000 นาทีนี้นะครับยังขาดอีก16 จังหวัด บางจังหวัดเขา ก็บ่นมาว่าอำเภอยังส่งมาไม่ครบนะครับยังไม่ครบอำเภอก็เลยยังไม่ส่งตัวเลขเข้ามา แต่ค่าเฉลี่ย ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 61% กว่าครับ 61.4% นะครับไม่ถึง 62% ดีนะครับ ข้อที่น่าสนใจว่าถ้าเป็น proportion อย่างนี้ พอสต็อกตัวเลขมาในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาสต็อกตัวเลขนี้ก็คงจะมีน้องๆที่ลงทะเบียนว่าแจ้งความประสงค์อยากจะฉีดเนี่ยน่าจะราว3 ล้านคนต้นๆครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยท่านอธิบดีโอภาสก็เน้นให้ฉีดในชุดป.6 ลงมานะครับเด็กที่โตที่สุดลงมา
ทางด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวว่าเด็กนักเรียนช่วงอายุ 5-11 ปีจะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสูตรสำหรับเด็กขนาด 10 ไมโครกรัมในปริมาณ 0.2 มิลลิกรัมเข้ากล้ามเนื้อ 2 ครั้งระยะห่าง 8 สัปดาห์กรณีที่นักเรียนอายุ 11 ปีได้รับวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสูตรสำหรับเด็กและเมื่อถึงกำหนดนัดรับวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วเด็กมีอายุครบ 12 ปีให้ฉีดไฟเซอร์เหมือนเดิมเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนในการบริหารจัดการวัคซีนนอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอยู่ระหว่างการพิจารณาขึ้นทะเบียนวัคซีนซิโนแวคสำหรับฉีดในเด็กอายุ 3-17 ปีเพื่อเพิ่มทางเลือกในการเข้ารับวัคซีนในเด็กค่ะ
ทั่วโลกอนุญาตใช้ในเด็กมีอยู่2ชนิด ชนิดแรกก็คือวัคซีนที่เรียกว่า mRNA ถ้าผมพูดง่ายๆก็คือไฟเซอร์ที่คนไทยคุ้นกันดี ตอนนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ทั้งประเทศไทยกับอเมริกาเนี่ยรับรองให้ใช้ได้ละวัคซีนที่เรามาฉีดเราจะคำนึงถึง 1 ประสิทธิภาพ 2 ความปลอดภัย จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งอย.ทั้งคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนเนี่ยมาพิจารณากันอย่างถ่องแท้แล้วนะครับขณะนี้เราอนุญาตให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้ ในเด็กอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป 5-11 ปีก็คือเด็กชั้นประถมกับอนุบาลที่ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กรุณาพูดถึงอันนั้นจะเป็นขนาดสำหรับเด็ก ขวดหนึ่งจะมี ตัววัคซีนน้อยกว่าผู้ใหญ่1 ใน 3มันท่านไม่ต้องกังวลถึงความปลอดภัยนะครับประสิทธิภาพก็ดีพอนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือวัคซีนเชื้อตายท่านพ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านผมเชื่อว่าหาความรู้มีความรู้ต่างๆค่อนข้างมาก ก็เชื่อว่าวัคซีนนี้มีความปลอดภัยสูงนะครับถ้าเทียบกับ mRNA ซึ่งเป็นวัคซีนอันใหม่ สำหรับวัคซีนเชื้อตายเนี่ยประเทศที่ฉีดเยอะก็คือประเทศจีน ฉีดไปแล้ว 235 ล้านโดสนะครับเขาส่งข้อมูลมาให้ทางอย.ดูแล้วนะครับถึงประสิทธิภาพความปลอดภัยจะเข้าที่ประชุมคณะกรรมการของอย.ในสัปดาห์นี้ และถ้าผ่านความเห็นชอบก็สามารถเอามาฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุ 3 ปีขึ้นไป รวมทั้งอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคของประเทศไทย ก็ได้เห็นชอบในหลักการ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อย.ประเทศไทยเห็นชอบรับรองวัคซีนเชื้อตายผมขออนุญาตเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับท่านปลัดครับอย่างเช่นที่เรียกว่าซิโนแวคถ้าเมื่อไหร่อย.รับรองก็สามารถเอาไปฉีดให้เด็กได้เลยนะครับก็จะเป็นทางเลือกให้ผู้ปกครอง